ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปแยกเขาปีบนะครับ ก็ ออกจากหาดอรุโณทัยมาสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อกี้แล้วตรงนี้ก็มาเจอช่องเขานะครับ ก็เดี๋ยวด้านหน้าสักประมาณไม่ถึง10 กิโลนะครับ ตามป้ายนะ เราจะถึงแยกเขาปีบนะครับ ก็เป็นแยกที่ตัดผ่านระหว่าง ทางลงใต้กับทางขึ้นภาคกลางนะครับ ก็คือถนนสาย 41 นะครับ แล้วเราก็จะ ตรงไปนะครับเข้าสู่ บ้านเขาเรียกว่าตำบลเขาค่ายนะครับ ก็เลยข้ามบ้านในวงไปนะครับ ข้ามไประนองนะครับ ก็น่าจะประมาณอีกประมาณเกือบ100 กิโลนะครับ กับระนองนะ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าในวงกับระนองก็ประมาณ80 กิโลนะครับ ตรงนั้นนะ ก็ ตอนนี้ประมาณ 4:30 แล้วนะครับ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ก็ มาแวะที่หาดอรุโณทัยอยู่ประมาณ20 นาทีนะครับ ประมาณ 20-25 นาทีแถวๆนี้แหละนะครับ แวะไม่นานนะครับ ก็พักเหนื่อยกินน้ำกินขนมนะครับ แล้วก็ ออกมาต่อนะครับ เพราะว่าขับมาทั้งวันแล้วนะครับ ก็เริ่มเหนื่อยนะครับ เริ่มล้านะครับแดดร้อนด้วยแหละ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่แยกเขาปีบอีกทีนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงแยกทุ่งตะโกแล้วนะครับ ก็ น่าจะด้านหน้านะครับ เพราะว่าไม่เคยมาเหมือนกันนะแยกทุ่งตะโกนะครับ ก็คือแยกเขาปีบนะครับ ก็แถวนี้ติดอำเภอทุ่งตะโกนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งตรงไปสู่ เขาทะลุแล้วก็เขาเรียกว่าบ้านเขาทะลุนะครับ เดี๋ยวตรงนะ เพราะว่าตรงนี้เป็นถนนสาย 41 แล้วนะครับ ถนนล่องใต้นะครับ ก็ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราจะไปสุราษฎร์ธานีนะครับ ลงไปอำเภอหลังสวนไปสุราษฎร์นะ ถ้าเลี้ยวขวาก็ขึ้นไปสวีไปชุมพรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตรงนี้นะ แยกเขาปีบผมไม่เคยมาเลยนะ ส่วนใหญ่ผมจะวิ่งทาง ถ้าไปสุราษฎร์ผมก็ไปทางหลังสวนนะ แล้วก็ ถ้าไปทาง ชุมพรผมก็แยกอันนู้นนะครับ ก็ไปทางแยกปฐมพรนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะแยกที่แยกเขาปีบนะครับ เดี๋ยวเราจะตามรถไปนะ ว่าเรายังไม่เคยมาทีนะครับ ตรงนี้นะแยกเขาปีบนะครับ ก็ไกลไหมตรงนี้กับระนองน่าจะเป็นเกือบร้อยนะครับ ถึงไม่ได้ผมว่าน่าจะเกือบร้อยได้แหละนะครับ ก็ตรงนี้เป็นชุมชนนะ เหมือน แถวตรงนี้ติดอำเภอทุ่งตะโกนะครับ ก็ ไม่รู้ว่ามันจะไกลสักแค่ไหนนะ เพราะว่าถาม ชาวบ้านเขามาเมื่อกี้ไปแวะหยดโซ่นะหยดน้ำมันโซ่เขาบอกว่าไม่ไกลมากนะ เข้าไปในเขาค่ายนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะขึ้น ไปทางในวงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปสู่ระนองนะครับ ก็ ข้ามเขาไปนะ ฝั่งนี้คือทะเลตะวันออกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะข้ามไปทะเลตะวันตกของระนองนะ มันอยู่คนละฝั่งกัน ข้ามเขาในวงไปนะครับ ฝั่งโน้นก็จะไปอำเภอละอุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าอีกทีนะครับ ก็ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ถนนทางไป ตำบลเขาทะลุแล้วนะครับก็ที่เราไปดอยตะปังกันนะครับแต่ว่าผมจะไม่วิ่งไปทางนั้นนะไปทางเขาค่ายแล้วก็ผมจะกลับขึ้นไประนองเลยนะครับ คราวนี้ก็ เราก็ เป็นถนนสองเลนนะครับค่อนข้างแซงกันยากนะตรงนี้นะครับก็รถก็ติดนะครับ ก็อีกเมื่อกี้ดูป้ายนะครับอีก22กิโลนะเราจะถึง เขาค่ายนะครับมันจะเป็นโรงเรียนนะ แล้วก็ข้ามไปสู่ ในวงนะครับข้ามไประนองนะครับ เราก็ขับกันไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับก็รถเยอะด้วยนะครับรถก็มีสวนทางตลอดนะรถตามหลังกันมานะครับก็ ค่อยๆขับนิดนึงนะครับ เขาทะลุ17นะครับเขาค่าย20นะครับตามกิโลเมตรนะ ทางนี้เคยมาแต่ยังไม่ถึงตรงนี้ทีนะวันก่อนมาถึง ไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับเรามาจากแยกเขาทะลุแล้วก็มาทางฝั่งนี้นะแต่ว่า เหมือนจะมันจะมีแยกอีกแยกหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมยังไม่มาถึงตรงนี้ทีนะมาถึงเส้นนี้นะครับ ก็ด้านหน้าเจอรถช้านะก็รถติดกันนะครับผมก็ไล่เข้ามาทันนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับตอนนี้ประมาณ น่าจะ5 โมงแล้วนะครับ5 โมงแล้วนะก็ ระนองน่าจะ6 โมงกว่านะกว่าจะถึงผมว่าน่าจะเกินชั่วโมงหนึ่งนะรถ มันทำเวลายากนะครับแล้วก็เจอหลุมด้วยนะตรงนี้นะครับหลุมเยอะมากเลยดีนะหลบทันเมื่อกี้นะครับ ก็ทางค่อนข้างจะลำบากนะบางที่รถมันเราตามหลังรถยนต์แล้วเรามองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็พยายามขับไม่ให้เกิน80เนาะ ก็จะได้หลบหลุมง่ายนะครับมันมีหลุมทางมันไม่เรียบนะครับไม่เคยวิ่งด้วยแล้วก็เรา ประเมินทางยากนะครับ เมื่อกี้ก็แวะหยอดโซ่มานะครับแล้วก็ถามเขาเรื่องปั๊มเรื่องอะไรอย่างนี้พี่เขาก็บอกว่าปั๊มมีปั๊มปตท.อยู่ทางขึ้นมานะครับเมื่อกี้ผมก็เติมมันไปเติมน้ำมัน95นะครับไป100 บาทนะเมื่อกี้เต็มถังนะครับ9เบนซิน95นะครับส่วนตอนเช้า95เบนซิน95สีเหลืองนะเบนซินสีเหลืองโดนไป140นะครับ น้ำมันเมื่อกี้33 บาทกว่าแล้วนะครับรู้สึกว่านะ33 บาทส่วนสีเหลืองนั่น42แล้วครับ น้ำมันแพงมาก ก็ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าบ้านอะไรนะแต่ว่ามันจะทางเข้าซอยไปเขาค่ายนะครับ ผมยังจำทางไม่ได้นะครับแล้วก็ด้านหน้ามีเหมือนว่าจะมีเกาะกลางถนนนะน่าจะเขตชุมชนนะครับ แล้วก็ต้อง ไม่ได้รีบมากนะครับ แดดมันเริ่มลงพื้นมันลงต่ำแล้วนะเดี๋ยวมันน่าจะรับเขาไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะข้ามเขาไปฝั่งโน้นนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้มานะฝั่งนี้ส่วนใหญ่วิ่งก็วิ่ง ไม่ปะโต๊ะก็แยกปฐมพลนะครับตรงนี้มีตลาดด้วยด้านหน้านะ